สวัสดีค่ะ มินตันการ์ตูน dingdong นะคะมันเนียวมินตันเป็นสาวผู้ไทย มุกดาหาร โตดำๆแต่มีโหเจอเป็นสาวญี่ปุ่นมาตั้งแต่เด็กหลงไหลในเกมและอนิเมะญี่ปุ่นแบบสุดหัวใจเลยค่ะ ชอบทั้งเกมทั้งอนิเมะโดจิน เอ๊ะ ตั้งแต่มอต้นมินตันกับสิฟ้าวกลับบ้านมา ฝึกวาดรูปตามเกมและอนิเมะนะคะ พร้อมเปิดเพจวาดรูปและยังทำคลิปสอนวาดรูปใน YouTube อีก แล้วก็ลงรูปคอสเพลย์ไปด้วย ซึ่งสมัยนั้นนี่คนยังทำเพจคอสเพลย์ไม่ค่อยเยอะนะทุกคน ยิ่งสังคมต่างจังหวัดสุดขอบประเทศที่หนูอยู่เนี่ย คนส่วนใหญ่จะมองว่ามินตันแปลกเลยค่ะ มีดราม่าจนชิน เรื่องนินทาเนี่ยเจอแทบทุกวัน ยุคนั้นโรงเรียนมินตันไม่เคยมีใครเป็นเน็ตไอดอลนะคะ และอาชีพอินฟูก็ยังไม่มีด้วย
เห็นไหมว่าเราเป็นคนพิเศษสำหรับนาย
เคยโดนโรงเรียนขอให้หยุดทำเพจนั่นนี่ โดนเชิญผู้ปกครอง โอ้ยสารพัดบาบาบา ตอนนั้นพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อว่าเราจะทำอันเนี้ยเป็นอาชีพในอนาคต อาจจะเพราะเรายังเด็กมากเสียงของเราเลยเบา บอกเลยว่าในยุคนั้นมันยากมากนะคะทุกคน มันยังไม่มีขายของออนไลน์แอป TikTok ไลฟ์สดอะไรก็ยังไม่มีแบบทุกวันนี้นะคะ แต่ตอนนั้นหนูก็ทำสำเร็จค่ะ หนูหาเงินให้พ่อกับแม่ได้หลักแสน ช่วยพ่อกับแม่ใช้หนี้และย้ายมาอยู่กับป้าที่กรุงเทพ
หนูบอกก่อนนะคะว่าเดือนนี้หนูจน ให้ได้แค่เครื่องซักผ้าแล้วก็พาไปกินข้าว
ไม่เป็นไรลูก ทองแท่งก็ได้ เครื่องซักผ้าก็ได้ ทองแท่งก็ได้
ไม่มีตังค์
โอ้ย
ขอให้ร่ำรวย
สาวอีสานหัวใจญี่ปุ่นมันเรียกร้องอะเนาะ แต่หลังจากนั้นหนูก็ตั้งใจทำงาน ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อรถ ซื้อบ้าน และผ่อนบ้านดูแลครอบครัว พ่อแม่ขอย้ายไปอยู่มุกดาหาร เพราะไม่ชอบสังคมเมือง ส่วนมินตันก็เริ่มโตและมีความรับผิดชอบขึ้น แต่ก็ยังชอบความเป็นญี่ปุ่น ชอบอนิเมะ ชอบงานคอสเพลย์ชอบเล่นเกม เก็บโมเดลวาดการ์ตูน แต่ว่าเรายังไม่เคยทำสิ่งหนึ่ง นั่นก็คือการไปเที่ยวญี่ปุ่นสักครั้งในชีวิตค่ะ และถ้าได้ไป มินตันก็อยากพาพี่ๆทีมงานที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วย เพราะชาว dingdong ไม่ทิ้งกัน จนกระทั่งวันนี้ก็มาถึงวันที่อีหนูมินตันจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นกับเขาสักทีเว้ย
มินตัน dingdong ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วเว้ย
นอกจากจะได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น มินตันยังได้ไปงานเกมที่ใหญ่ที่สุดในโลก แถมเป็นรอบสื่อด้วย ค่าบัตรเข้างานก็ราคาเอาเรื่อง ดังนั้นวันนี้เราจะไปเสพความสุขปลดปล่อยความเป็นโอตาคุกันค่ะ ที่งานโตเกียวเกมโชว์ สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่างานด่วนเข้ารัวๆเลยค่ะทำให้พวกเราต้องถ่ายงานโต้รุ่งจนเช้าเลยค่ะทุกคน ว้าเที่ยวญี่ปุ่นที่พวกเราฝันไว้ มันจะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ย
ใช่ จะขึ้นเครื่องอยู่แล้วยังไม่แต่งหน้าเลย แต่งหน้าบนรถในความมืดค่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคนสนามบินสุวรรณภูมิ ตอนนี้เวลาสองทุ่มสี่สิบเอ็ดนะทุกคน เลทนิดนึง ตื่นเต้น ตื่นเต้นทำตัวไม่ถูก กลัวโลก ทุกคนคะ คือวันแรกอะที่ไปงานโตเกียวเกมโชว์เนี่ย คือเราไปถึงสนามบินปุ๊บ เขาให้เวลาล้างหน้าแปรงฟัน สามสิบ นาที เสร็จแล้วก็ไปงาน ที จี เอส เลย ไม่ให้อาบน้ำ อ่ะมันล็อกหน้า ตอนนี้เรากำลังต่อแถวนะคะ ทุกคนต่อแถวเอากระเป๋าโหลดใต้เครื่องนะคะ อันนี้ก็คือมินตันมาซื้อเน็ตที่ใช้เล่นที่ญี่ปุ่นได้นะคะ คือเน็ตบ้านเราเนี่ยใช้ที่ญี่ปุ่นไม่ได้นะทุกคน เราต้องซื้อเน็ตอันนี้ไปใช้ที่ญี่ปุ่น โอเค ทุกคน ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอถ่ายรูปจุดรวมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปกินข้าว อ่ะ เจอทีมแล้วค่ะทุกคน เย้ บ๊ายบายฮัลโหล เรามากับทิพย์
ทริปไปญี่ปุ่นนะครับของ Origentravel ครับ
เย้ ตื่นเต้นนะทุกคนมันตื่นเต้นมากเลยอะแล้วคือปกติแล้วอะการไปญี่ปุ่นของคนอื่นอะเขาจะ plan กันเป็นปีใช่ปะและคือมันมีเวลาแบบศึกษาหาข้อมูลนู่นนั่นนี่ แต่ตอนที่มินตันรู้ว่ามินตันจะได้ไปญี่ปุ่นเนี่ย คือเมื่อสองเดือนที่แล้วเองนะ คือมันเร็วมากเลยอะมันแบบมันโคตรเร็วอะเออทุกคนมินตันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง มินตันดูดวงใช่ปะแล้วทีเนี้ยหมอดูคนที่มินตันดูด้วยประจำอะเขาก็จะทักว่ามินตันอะจะได้ไปต่างประเทศแน่ๆ ไอเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยหมอดูมั่วและ และทีเนี้ยอยู่ๆมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาว่า จะได้ไปญี่ปุ่น รอบเนี้ยคือที่มินตันได้ไปเนี่ยคือมินตันไปกับทัวร์นะคะ แล้วคือทัวร์เนี่ยเขาก็เป็นสปอนให้ นั่นแหละทุกคนก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าบรรยากาศญี่ปุ่นจะต่างจากบ้านเราไหมเอาจริงๆทุกคนก็น่าจะเคยเห็นคลิปเยอะแล้วแหละแต่ว่าคลิปอื่นไม่มีมินตันคลิปอื่นไม่มีมินตัน
君の虜になってしまえばきっとこの。
<laughs> ไปเรื่อยละตอนนี้เหมือนคนบ้าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวก็ภาวะพะวงกังวลที่เราจะแบบว่าเอ้ยเราจะแต่งหน้าทันไหมเราจะสื่อสารกับใครรู้เรื่องไหมเราจะซื้อข้าวกินได้ไหมมันคือมีความกังวลอยู่ในนั้นนิดนึงอ่ะแต่มันก็มีความแบบสนุกกับทุกคนมันอยากจะผจญภัยอะตอนนี้เหมือนคนบ้าอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็นั่งรอไก่บอนชอนะคะกิ้งกายดาดกิ้งกายเงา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  นี่กิ้งกาย อ้าวกินหมดแล้ว โอ๊ย ข้าวกันเด้อ
มินตัน
อะไร
อีกไม่กี่ชั่วโมงเราก็จะไปที่ที่เราไม่มีภาษาไทยแล้วนะ
แล้วเราจะทำยังไง
นั่นน่ะสิถ้าเราหลงทางขึ้นมาล่ะ
หนูว่าหนูได้ตามติดพี่ไกด์แน่เลย เราจะได้ไปญี่ปุ่นแล้วอีกหกชั่วโมงทุกคน คิดจะนอนยังไงอะ ชิคกันยังไง โอเคทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องแล้ว
สาเหตุที่อยากมาญี่ปุ่นคืออะไร
เพราะว่าเป็นความฝันแบบว่าเอาจริงๆมินตันก็ชอบอารยธรรมญี่ปุ่นชอบชุดนักเรียนชอบอาหารชอบหลายๆอย่างที่มีความ ใช่ชอบหลายๆอย่างที่เป็นญี่ปุ่นนะคะก็เลยอยากจะมาเห็นกับตาตัวเอง แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้นี่คือเตรียมตัวแค่สามเดือน สองถึงสาม เดือน
เหตุผลของเนี่ยอันนี้คือคือสัญญากับมันไว้ว่าจะพามันมาทำตามความฝัน
ตอนที่เจอกันครั้งแรก
เออวันแรกที่เจอกันความฝันของมันคืออะไรนะ
ความฝันก็คืออยากไปต่างประเทศประเทศลาวประเทศใกล้ๆบ้านครับเพื่อนบ้านใช่
แต่ญี่ปุ่นนะอยากไปมากแต่
มันไกลเกินตัวเสร็จแล้วความฝันนั้นอ่ะมันพวกพี่กับน้องมินตันก็สามารถพาไปได้นี่ก็คือการนั่งเครื่องบินครั้งแรกของผมด้วยพูดตรงๆตื่นเต้นและทำตัวไม่ถูกที่เราจะออกจากประเทศไทยแล้วนะ
บอกให้ซื้อหมากฝรั่งมาเคี้ยว
เออเคี้ยวเสร็จแล้วต้องเอายัดหู
ส่วนของพี่อ่ะสาเหตุที่อยากไปญี่ปุ่นตั้งแต่ประมาณม.ปลายก็จะการ์ตูนเรื่องแรกที่ให้แรงบันดาลใจกับพี่คือสแลมดังที่ทำให้พี่แบบเล่นบาสทุกอย่างคือแบบไอ้เหี้ยเอ้ยกูอยากเห็นบรรยากาศอย่างนั้นของจริงแบบ แล้วต่อมาคือถ้าไม่มีมันก็ไม่มีกูวันนี้ กูชักว่าวกับ เอ วี ญี่ปุ่นมาตั้งแต่อายุสิบสี่
แสดงว่าพี่โอจะพาไปนะครับ
ไปดูร้าน sex toy
โอเคเดี๋ยวน่าจะใกล้ถึงเวลาบินไปญี่ปุ่นแล้วนะคะเป็นประเทศในฝันของเราสามคนเลยเดี๋ยวไปกันค่ะ
แล้วพูดแล้วพูดแล้ว
บินขึ้นมาสูงมากเลยอะใกล้พระอาทิตย์ ตรงนี้หน้าบินตันร้อนมากเลยตรงนี้
กระจกมันเปลี่ยนสีได้เหรอ
ใช่ กระจกเปลี่ยนสีได้ ตอนแรกมินตันก็คิดว่าเฮ้ยเจ็ดโมงที่โตเกียวยังมืดอยู่เลยอะแล้วดูโอ้โหอันดับแรกวันนี้นะคะ มินตันจะต้องไปล้างหน้าแปรงฟันแต่งหน้าแต่งตัวเพื่อที่จะไปงานโตเกียวเกมโชว์ใน สามสิบ นาที ต้องทำให้ทันท้าทายชีวิตมาก ชีวิตนี้ไม่เคย <laughs> ไม่เคยล้างหน้าแปรงฟันแต่งหน้าภายใน สามสิบ นาทีเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำทันไหม Let's go. วิ่งค่ะ เวลามีค่าแต่เราจะต้องไปล้างหน้าแปรงฟันเปลี่ยนชุดนะคะทุกคน มีเวลา สามสิบ นาที มาเริ่มภารกิจ มีเวลาให้ถึง เก้าโมงนะคะทุกคน เริ่ม
นี่แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะเออต้องวิ่งแล้วเพราะว่ารถบัสมาแล้ว เดี๋ยวไปโตเกียวเกมโชว์ไม่ทัน
อ่าตรงนี้มีใครมาญี่ปุ่นครั้งแรกขอให้ยกมือสูงๆอีกทีหนึ่งครับหนึ่งสองสามห้าท่านนะครับเอาเรื่องเวลาก่อนดีกว่า ตอนนี้เวลานี่คือที่นี่เร็วกว่าที่ไทยสองชั่วโมงนะครับ ตอนนี้คือเวลากำลังสิบโมงใช่ไหม ที่ไทยคือแปดโมงเช้าดังนั้นเวลาที่เรานัดกันเรานัดกันที่เวลาญี่ปุ่นนะครับ ไม่นัดเวลาไทยนะครับ ขอร้อง ขอร้องขอร้อง
มินตัน dingdong มาเยือนญี่ปุ่นแล้วเว้ย เขิน ไปเร็ว
ทุกคนคะตอนนี้มินตันอยู่ที่งานโตเกียวเกมโชว์แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มินตันจะพาทุกคนไปดูงานเกมโชว์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะสมชื่อที่เป็นต้นกำเนิดของเกมการ์ตูนหรือเปล่านะคะ จะยิ่งใหญ่กว่าไทยมากแค่ไหน ไปกัน
ส่วนชุดที่มินตันใส่มาวันนี้แปลกมาก อ้าวมันตัวเล็กอะ เย้ วันนี้เป็นชุนหลีนะคะ สาเหตุที่มินตันแต่งชุนหลีมานะคะ เพราะว่าที่งานโตเกียวเกมโชว์เนี่ยเขาบอกว่ามีบูธแคปคอมด้วยนะคะ ก็คือแบบว่ารวมทุกเกมเลยอะทุกคนมินตันก็เลยนี่ โยโย่ โอเค เดี๋ยวเราเข้างานกัน เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่งานโตเกียวเกมโชว์นะคะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันค่ะ นี่คือแค่ฮอเดียวนะทุกคน ฮอเดียวอย่างกว้าง เดี๋ยวเรา
แล้วเขามีกี่ฮอนะ
เขามีเก้าฮอสิบ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดฮอ
โอ้ พวกเราทำความฝันสำเร็จแล้วค่ะหนึ่งสองสามเย้ <laughs> โอเค ไปกันค่ะ
นี่คือแดดตอนเที่ยงนะ ทุกคนเห็นแดดแรงแบบนี้แต่ว่ามันไม่ได้ร้อนแบบเท่าประเทศไทย
แล้วได้ร้อนอบอ้าว แล้วท้องฟ้าเขาแบบสดใสมากอ่ะ
เออ เหมือนอนิเมะเลยอ่ะทุกคน ไปกินข้าวกันก่อนนะคะ เพราะว่าจะได้มีแรงเดินเที่ยวงาน มาดูว่าของกินที่งานโตเกียวเกมโชว์จะเด็ดแค่ไหนนะคะ อยากรู้ศัพท์ภาษาญี่ปุ่นขั้นพื้นฐาน
คิดว่าคำแรกที่น่าจะได้ใช้บ่อยมากๆคือขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็คือ
อาริกาโต
โกไซมัส
โกไซมัส
ใช่ค่ะ
แล้วก็
เขาขอบคุณเรามาแล้วเราจะบอกว่าไม่เป็นไร เราก็จะบอกว่าให้โดโซอย่าง
ไฮโดโซ
นี้
อ่
ค่ะ
ไอโดโต
า
ใช่
อาริงาโต
โกไซมัสเดี๋ยวเรามาลองข้าวหน้าเนื้อที่งานโตเกียวเกมโชว์นะคะ
โกไซมัส
นี่ พี่สาวพากิน
เลยลองลองค่ะเอเอคาราเมลคาราเมลเอาอะไรลูกลาเต้
You so cute น่ารักมากๆภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรคะคาวาอิ
คาวาอี้คาวาอี้
คาวาอิ นี่ข้าวของเราวันนี้น้ำสองแก้ว
ตกกี่บาท
พี่นันจะ
พัน
ได้ของสามคนนี้
สองพันเยน อันนี้ขอรีวิวของmintanก่อนนะทุกคน
ทำไมของมินตันน่ากินกว่าวะ
อันนี้มินตันสั่งหมูเป็นหมูสามชั้นนะคะ
ของกินไม่ได้
อันนี้ยังเฉยๆอยู่ นี่เดี๋ยวเราลองข้าวหน้าเนื้อนะ หอมอ่ะ อืม อืม นี่อันนี้หน้าหมูย่าง อืม หอม อืม
สุขภาพจะดี
อืม หมูย่างอร่อย เยี่ยมเยี่ยม
ใครอยากกินข้าวแล้วแบบกินถนัดไม่ต้องใช้ตะเกียบให้มากับทัวร์
ออริเจน
<laughs>
ทดสอบความเป็นโอตาคุของพี่ออฟนะคะ
เฮ้ย
ตัวนี้คือตัวอะไร
อีวาเกเลียน ไม่มีพลาดบอสเราแล้ว อีวาเกเลียน ไม่ใช่หรอ ใครใครรู้คอมเมนต์บอกด้วย
น่ารักอ่ะ เหมือนเด็กแก๊งอะแบบ อย่างเงี้ย อันนี้เขาใส่ character ใช่ไหม
เฮ้ยเขายิ้มมุมปากอยู่ตลอดเวลาเลยนี่หว่าตัวเนี้ย
มีน้องแพะด้วย
นุ่มไหมนุ่มไหม
ทุกคนคะ เดี๋ยวmintanจะไปขี่มังกรนะคะ
Okay, O G baby.
รู้สึกขนลุก เขาดูแบบ เหนื่อย โอนามิ
ขอบคุณครับ
ว้าว
Thank you
สวัสดี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่มึงดูสเต็ปกูดี เอ้า บอกพวกเด็กๆดูนี่ มามามา
ทำอะไรอ่ะ
ไม่มีใครเห็นหรอก
เหมือนพี่จงใจเลือกคนอ่ะ
อ๋อหมวกสวย
หมวก
อ่า
เดี๋ยวไปไกลๆค่อยเปลี่ยนครับตอนนี้พูดไม่ได้
แต่ละฮอเขาก็สามารถเดินหากันได้แบบนี้เลยนะคะก็คือหนึ่งฮอคือโดมใหญ่อันนึงเลยอ่ะคือแบบจัดเต็มมากแล้วมีสิบเอ็ดโดมอ่ะใหญ่ๆอย่างเงี้ยฮอหนึ่งอ่ะมีประมาณห้าสิบเกมนะคะ เยอะมาก โอ้มันแบบ
หนักไหมอาการหนัก
ยืดเส้นนะ ปกติอยู่แต่บ้าน โอ้โหมาญี่ปุ่นแบบเดินฉับเลยอะเป็นไงบ้างพวกพ้องเดินงานโตเกียวเกมโชว์วันแรกรู้สึกยังไง
ปวดขามากเดินไปหมื่นเก้าอ่ะวันเนี้ยน่าจะหมื่นเก้าขึ้นแล้วอ่ะ
คนนี้เหรอฮะ
สาวๆน่ารักมากครับ
โอ้นี่นี่นี่มายืนอยู่ข้างหน้าเลยฮะเนี่ยหลักฐานคาตานะฮะพี่พี่ทีมงานบอกว่าขอเอาผ้าปูหมอนผ้าห่มมานอนตรงนี้เลยได้ไหมนี่พี่ตันเปลี่ยนชุดเป็นชุดหลีเต็มตัวแล้ว โอเค เดี๋ยวไปกันต่อค่ะทุกคน อยู่ที่ Street Fighter กดมั่วมากนี่แหละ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  โยโยโย แป้งเขาไม่ลดเลยอ่ะ
นางสาวไทย นางสาวไทยมาก
กลับมาลูก
ทุกคนดูเกมนี้ นี่มินตันรอเล่นมากเกมเนี้ย เอ็น ที อี
อันนี้เขามีแคทพูติดรถด้วยนะ
อ๋อ นี่ผมได้จองรถคันนี้ไว้แล้วเขามีโมเดลด้วยนะคะทุกคน ตอนเด็กไม่เคยได้เล่นแบบนี้เลย ตอนเด็กคือแบบว่ามินตันโดนพี่ชายแถวบ้านแกล้งคือเขาเอาจอยมาให้เล่นแต่ว่าไม่เสียบสาย <laughs> โอ้ยฉันคิดถึงมาก โอ้ยทุกคนนะคะ คือแบบว่ามินตันไม่เคยมางานเกมโชว์ที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ ทีมงานมินตันสองคนก็ไม่เคยมาบอกเลยว่าแต่ละคนคือขาลากแบบขาแข็งอะมินตันเชื่อว่ากลับไทยนี่คือหมอนวดเท่านั้น คือแบบว่ามันกว้างมากทุกคนมันมี สิบเอ็ด ฮอแล้วฮอหนึ่งอ่ะมีเป็นแบบ ห้าสิบหกสิบ เกมอ่ะแล้วรวมทั้งหมดน่าจะ ห้าหกร้อย เกมอะทุกคนคือเดินไม่ไหวจริงๆมินตันคิดว่าเดินไม่ทั่วแน่ๆก็เลยคิดว่าจะไปพักที่ฮอช็อปนะคะซึ่งมันเป็นฮอที่แบบว่าขายของเอาไว้ละลายซับของเรานี่นะคะทุกคนทางเดินไปอีกฮอหนึ่งเขาเขาจะกะโอ๊ยเอาไหมวิจีญี่ปุ่นแล้วเนี่ย <laughs> มาอยู่ญี่ปุ่นจะเป็นคนญี่ปุ่นแล้วเนี่ยอันนี้จะกะ <laughs> โอเค
ว่าจะใหญ่ขนาดนี้
<laughs> ใช่มันมันใหญ่เกินตอนแรกคิดว่าอย่างมากก็แบบสองฮออะไรเงี้ยแต่แบบ สิบเอ็ดฮอ
แล้วมันมีมันเกมเขาทั่วถึงมันไม่ใช่แค่เกมออนไลน์ส่วนใหญ่บ้านเราอ่ะจะเน้นเกมออนไลน์
สิบเอ็ด อ่าใช่
ไม่ค่อยมีเกมออฟไลน์
ใช่ใช่ใช่
อันนี้เขามีเกมออฟไลน์ออฟไลน์ไม่พอเกมแบบยุคคลาสสิก เก้าสิบ และเกมอินดี้ก็เยอะ
ใช่
เกมอินดี้แบบในไทยไม่รู้จักอ่ะแต่ที่เนี้ย
คือแบบ ใช่ใน บางเกมคือไม่เคยเห็นเลย <laughs> แต่เสียดายอ่ะไม่มีเฟส <laughs> ทำไมเกมอื่นเขาทำกันหมดทำไมเฟสไม่มา
เฟสแกนออเดอร์มีแต่ของขาย
ใช่เอ้ยถูกปะเนี่ย
ไม่ทำ
เนี่ยเราเดินตั้งแต่จุดนู้นนะฝั่งนู้นแล้วก็เดินมาตรงนี้ทุกคนคะมินตันหลงทางค่ะไอที่เห็นมันโยงโยงเนี่ยไม่ใช่นะไปผิดเดินหลงมาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้ว เอ๊ะต้องเดินกลับไปที่เดิม โอเคไป โอ้โห ไหนบอกว่าจะพักวะ นี่จะพักจริงใช่ไหมอ่ะ
แล้วก็มาวันแรกก็ประเดิมแล้ว
เออแบบ
ประเดิมหลงทางแล้ว
พี่ๆคนที่เป็นไกด์เขาบอกว่ามาญี่ปุ่นอ่ะเดินไม่ต่ำกว่าหมื่นเก้าอยู่แล้ว
อ่าหมื่นหมื่นเก้าอ่ะเรื่องปกติ
แสดงว่าคนญี่ปุ่น แสดงว่าคนญี่ปุ่นเดินเก่งเหรอ
ใช่ไหม
ใช่เหมือนเขาจะเน้นรถสาธารณะรถบัสรถอะไรอย่างงี้มากกว่ารถส่วนตัวจะน้อยทำให้เขาจะเน้นเดินแต่ว่าเราไม่ชิน
อืม แต่ว่าไม่ไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่
เราไม่เคยชินจริงๆ
หลงทาง
ไอ้ที่สี่สี่อ่ะ
อ๋อ อ๋อถ้างั้นไปซ้าย ทุกคนคะ สรุปหมดเวลาก่อน หมดเวลาก่อน เวลาหมดห้าโมงนะคะ เดินจากสี่โมง เดินหลงหนึ่งชั่วโมง ทุกคนคะ สรุปแล้ว mintan ไม่ได้ซื้อของนะคะ mintan เดินหาหอเก้าตั้งแต่สี่โมงจนตอนนี้ห้าโมง เนี่ย ห้าโมง และไอ้ที่บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปหาหอเก้าแล้วนั่งพักกัน สรุปไม่ได้พัก เดินหนึ่งชั่วโมงเต็ม เขาเรียกว่าได้เสพบรรยากาศ สูดให้เต็มปอด
ไม่มีรถนี่นี่ให้ทุกคนดูเลยดีกว่า
นี่
นี่งานเลิกแต่ไม่มีรถมาจอด
ใช่ไหม อุ๊ย ชุนหลีหัวแม่ง
นี่ฮะ
โอเค เดี๋ยวไปขึ้นบัส
เดี๋ยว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 
พี่น่ารักน่าหยิกชะมัดเตแต่พี่ยังไม่รู้ว่ามีคนหนึ่งกำลังแอบชอบอยู่ ฮัลโหล ห้องผมนอนคนเดียวสบายมา
ไหนขอบุกครับ
ก โอเคมาถึงตรงนี้ก็คือจะเป็นกระจกเอาไว้ส่องที่พอดีตัวแล้วก็มีโต๊ะทีวีเตียงใหญ่ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวมาดูวิวสิโอ้ นี่มันวิวเมืองโตเกียวเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเราต้องปิดไฟเพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่เห็นวิว อุ้ยมืดจัด อุ้ยทุกคนดูนี่นี่คือวิวห้องmintan นะนี่ปิดไฟแล้วเห็นชัดมาก กลับมาหน้าตัวเองสิ ฮัลโหลพี่แจ็คค่ะไม่ใช่ <laughs> ห้องพักเล็กกระทัดรัดได้แค่นอนนะคะแต่ว่าเตียงนุ่มมากทุกคนแล้วก็วิวดีมาก ประมาณนี้นะคะผม
ทุกคนคะเมื่อกี้mintan เดินออกจากโรงแรมมาใช่ปะโรงแรมอยู่ติดห้างเลยอะทุกคนตื่นเต้นอะมันมีเสื้อผ้าแบบเนี่ยล้มละลายแน่ๆโอ้โหมีชุดกิโมโนด้วยโอ้โหนี่เอ้ยเพิ่งสังเกตว่าเสื้อทีมป่ะเนี่ยเอ้ยอยากเห็นป่ะ
มังกร
อ่าอันนี้มังกรอันนี้เสือนี่เราเดินออกจากห้าง
เสือ ท่าประจำตัวด้วยฮะเสือเสือไม่ใช่
ไหนไหนไหน <laughs> ไหนไหนมังกรมังกร
僕を連れて
นี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะทุกคน อันนี้คือยังวันแรกอยู่นะ เห็นเปลี่ยนชุดเยอะอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นวันอื่น <laughs> นี่วันที่หนึ่งของเรา ว้าว เราจะไปกินข้าวกันนะคะ นี่คือเรากำลังเดินไปกินข้าว ว้าว อุ๊ย ร้านนี้ถึงแล้ว เฮ้เราเข้ามาที่ร้านญี่ปุ่นแล้วนะคะ และคืออ่านไม่ออกสักตัว อันนี้เป็นบรรยากาศบรรยากาศร้านญี่ปุ่นนะคะ โอ้ยนี่ ทุกคน อันนี้มินตันไม่ได้สั่งนะ แล้วเขาบอกว่าเป็นเมนูออเดิร์ฟค่ะ มีปลาไข่ แล้วก็โมจิ และอันนี้คืออะไรไม่รู้อ่ะ
ว้าว จะเอาเนื้อหมู
โอเค ย่างเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวชิมกัน ป้าเนี่ยมันเละนะคะ ก็เลยกินไม่ได้ เดี๋ยวเรามาชิม โมจิ อืม เหมือนลูกชิ้นเลยอ่ะ อืม แต่ย่างไม่หอมนะ <laughs> นี่ อันนี้คือเมนูที่มินตันสั่งมาค่ะ โอ้ นี่ทุกคนมันปู มินตันสั่งมันปูมาย่างกินนะคะ นี่ น้ำมะนาวชนแก้ว อืม น้ำมะนาวสดชื่นค่ะ คำโตโต
โอ้
อืม
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
กริบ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  อ่ะเป็นไงอ่ะความรู้สึกเดียวกันไหมอ่ะ
อืม ไม่คิดว่าจะได้รสชาตินี้
ใช่ไม่คิดเพราะว่าปกติที่กินที่ไทยอ่ะมันไม่ใช่รสชาตินี้
เออมันมันละมุนขนาดนี้วะ
ใช่
พูดจริงๆแม่งอร่อยจริง
เออ
อร่อยมาก
คนนี้เขาไม่เชื่อค่ะเขาไม่ยอมสั่ง
ผมสั่งข้าวหน้าปลาไหลไปแล้ว ยกเลย
มาญี่ปุ่นทำไม
โอ้โห
แล้ว อ๋อ
ซูมไม่ได้
เคยกินรสชาตินี้ที่ไทยไหม
รู้สึกเหมือนแบบอยู่ในทะเล มันเป็นเหมือนความรู้สึกที่แบบนุ่มนวลเหมือนสวรรค์เลย แต่ผมมั่นใจว่าข้าวหน้าปลาไหลผมสู้ได้
พรุ่งนี้มึงตีตั๋วกลับกรุงเทพป่ะ
เป็นไง รสชาติสัมผัสแรก
มันกลิ่นทะเลมันเป็นทะเลที่ไม่คาวมันเป็นทะเลที่อร่อย ว้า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  ดมกลิ่นก่อนเลยอันดับแรก อืมหอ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 มข้าวหน้าปลาไหลญี่ปุ่นของแท้ครั้งแรกในชีวิต อืม
อืม ไม่คาวเลย อันเนี้ยมันเป็นความรู้สึกที่มันดีกว่าที่เคยกินมา แต่มันยังไม่ใช่แบบแตกต่างออกไปมาก แต่อันนี้เลิศกว่า มันปูคือสุดๆโหคำใหญ่มาก ไม่นั่นกินคำใหญ่ขนาดนี้ไม่ได้อะ
ชิ้นเดียวไม่ใช่
ว้าว คำใหญ่มากพี่ อุ้ยเข้าไปได้ไงวะหูปากไม่พองเลยอะ ระวังร้อน อ๋อ แตกต่างจากข้าวหน้าปลาไหลที่ไทยไหม
แตกต่างเหมือนเขาใส่ความเป็นธรรมชาติกว่า
ใช่ มันไม่คาวใช่ไหม
อ่ะ พี่เข้าใจแล้วพอกินข้าวหน้าปลาไหลอ่ะ
อ่า อ่า
ความแตกต่างของอะรสอาหารไทยอ่ะคืออาหารไทยอ่ะปรุงมากไปแม่งเนี่ยกับเอาน้ำผึ้งทา
อ่า อ่า
แบบน้ำเชื่อมอ่ะแบบ
มีเหตุมีผล
อะไรไง นี่แหละคือนักนักชิม
นักชิม
อืม มันนุ่มลึกปลาไหลเขา มันละลายอ่ะแบบเนื้อมันลุ่ยมาก
ทุกคนชอบไหมคะ ถ้าชอบเดี๋ยวจะมี อี พี ต่อไปให้ดูนะ ถ้าชอบกดไลค์กัน กดไลค์กดแชร์ ชนแก้วกับทุกคน เย้ อาริกาโตโกไซมัส บ๊ายบาย